ครับก็ขอสวัสดียามเช้าๆคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะ ก็มื้อนี้วันพระผมเอง บ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายคือเก่าเด้อพี่น้อง เลขธูปยายวันพระเนาะมื้อนี้ก็วันพระพอดี ตรงกับวันศุกร์ครับพี่น้องตรงกับวันศุกร์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดพอดีพี่น้องเนาะ วันพระพอดียายเพิ่นก็ ขอข้ามโขงคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพระเนาะ ขอข้ามโขงหรือขอลาวพัฒนาคือเก่าครับพี่น้องเนาะมื้อนี้วันพระพอดีของวันที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องเนาะ โอ้ยายเป็นโชคดีดีพี่น้อง โชคดีคือเก่าครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะ หรือรอบที่ผ่านมา พระที่ผ่านมาครับพี่น้องยายเป็นโชคดีคือเก่าเนาะพอดีเลข ธูปยายที่เพิ่นจูดได้สามสองแปดครับพี่น้องเนาะพอดีได้สามสองแปด ออกรัฐบาลไทยเต็มๆครับพี่น้องสามสองเนาะ รอบที่ผ่านมายายได้เกือบพอแสนครับพี่น้องเนาะ ถือว่าได้หลายเติบครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิคานมาหอด ยายเราก็ให้ใส่คือเก่าครับพี่น้องเนาะยายให้หาหน่อยครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆเนาะ ว่า ใจใจดีว่าบ่เอาดอกยาย ยายแล้วว่าโอ้ยบ่หันบ่ให้บ่าวสิคานสิไปให้ไผแล้วว่า คนใส่ง่ายเพิ่นว่าพี่น้องโอ้ยังย่องผมอีกอยู่ยังว่า เราย่องผมว่าผมใส่ง่ายแล้วว่าพี่น้องโอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อยาย ให้อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ปังๆเด้อยายมื้อนี้ เข้าสามโตเด้อ ยังโชคดีคือเก่าครับพี่น้องยายเนาะ เราตามวันพระที่แล้ว แต่เราบอกว่าตามลาวครับพี่น้องแต่ว่าพอดีช่วงจังหวะ เลขไทยออกนำเราก็นำเลขไทยครับพี่น้องเข้าเสย สามสอง ได้เกือบพอแสนแล้ววะโอ้ ถือว่าโชคดีครับพี่น้องเนาะ ถือว่าบุญวาสนาของยายเพิ่น เพิ่นยังได้อยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็มาตามเลขธูปเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสิงคาน สู่กูสู่คนเนาะ เรามาตามเลขธูปยายอายุแปดอายุเก้าสิบสองปีคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง ถือว่ายายเราโชคดีครับพี่น้องเนาะโชคดีหลาย งวดวงหนึ่งเข้าตรงๆครับพี่น้องสามสองของเราเนาะ วันนี้เฮาก็มาเบิ่งเอาในกันครับพี่น้อง มื้อนี้เราโทรหา ผมเผาจะว่าพี่น้องเนาะ โทรหามาเฮ็ดคลิปบ่าวเชียงคานล่ะบ่ะโอ้เป้าหมายเพิ่นก็ มีน้ำจิตน้ำใจอยากแบ่งตังใส่ล่ะพี่น้องเนาะเราเลยโทรหา มาฮอดเราก็ให้ห้าร้อยพี่น้องเราเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมพร้อม ลูกหลานที่ไปวัดเนาะ เราเตรียมพร้อมที่ไปวัดไปว่าแล้วพี่น้องโอ้ ถือว่าใจดี ให้เฮ็ดคลิปแล้วก็ แบ่งเงินใส่พร้อมพี่น้องโอ้ยใจดีหลายจังวะ ขอบคุณหลายๆเด้อยาย เลขธูปยายเข้าสามสองตรงๆเลยโอ้รัฐบาลไทย แต่ในใจเราบอกว่าเราขอลาวด้วยครับพี่น้องสุดนะแต่มันเข้ารัฐบาลไทยช่วงจังหวะมันไก่มือไทยพอดีเนาะ วันพระที่ผ่านมาเราก็นำครับพี่น้อง ถือว่าโชคดีของเพิ่นไปมื้อนี้เฮาก็มาเอาในกันกับบ่าวสิงคานพี่น้องเนาะ เลขธูปยายเพิ่นตอนนี้ก็แปดมาแล้วพี่น้อง แปดชัดดีพี่น้องมื้อนี้เนาะถือว่าแปดชัดแฮง เอาก็มาเบิ่งมาเอาในกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องเลขธูปยายเพิ่นปังอีหลีครับพี่น้องเข้าทุกรอบ เราสิจูดเฉพาะแต่วันพระเท่านั้นครับพี่น้อง เนาะ ยายเพิ่นก็ไล่ไปไล่จะหอยวันพระนานได้พี่น้อง คือจูดแล้วรอบเดียวก็บ่ได้ขออีกนะ ก็ไปขอวันพระหน้า ยายเพิ่นก็สิตามทุกมื้อครับพี่น้องของเพิ่นเนาะตามทุกมื้อ ตามจน ออกบ่ออกก็จนฮอดวันพระหน้าเพิ่นได้พี่น้อง เราจะขอใหม่เริ่มใหม่ โอ้มืดๆเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนพี่น้องเนาะ แปดชัดดีพี่น้อง เลขธูปยาย ขอเฉพาะวันพระเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็วันพระวันที่ยี่สิบเอ็ดพอดี ตรงกับวันศุกร์ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยี่สิบเอ็ดตรงกับวันศุกร์ ยายก็ขอไปข้ามโขงคือเก่าเด้อพี่น้องข้ามโขงไปเมืองลาวเนาะ พี่น้องเฮา เอาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันครับพี่น้องกับบ่าวสิงคานเนาะ โอ้ได้เกือบพอแสนว่าซะ โอ้โชคดีหลาย มื้อเช้าโทรหาแต่ดึกครับพี่น้องเนาะ เราโทรหาก่อนเลยก่อนเราสิทำพิธี สุเที่ยวมีแต่เฮ็ดแล้วค่อยโทรมื้อนี้เราโทรก่อน โอ้มาฮอดเราให้ใส่ห้าร้อยครับพี่น้อง ใจบุญดีหลีครับพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งเอาในกันครับพี่น้อง ตัวที่สองน่าจะเป็นหกพี่น้องแปดหกเนาะ ตามความคิด อ่ะมาลุ้นใหม่บ่ทันสุดดอกพี่น้องเป็นใหม่สุดก่อนเนาะ เออมื้อนี้ธูปเราไหม้ไวเว้ย ไหม้ไวพี่น้องถือว่าไหม้ไวเติบ มื้อนี้เลขที่สองโผล่มาแล้วเนาะถือว่าไหม้ไวอยู่พี่น้อง สิเข้าสามโตตรงๆบ่มื้อนี้สาธุเด้อเข้าสามโตตรงๆมื้อนี้ เลขธูปยายเพิ่นพี่น้อง ปังอีหลี รอบที่ผ่านมาเข้าสามสองโอ้ยเข้าสามสองตรงๆรัฐบาลไทย พี่น้องเฮา แต่ยายเพิ่นขอไปเพื่อนบ้านพี่น้องแต่ละเพิ่นก็บ่ทิ้งเนาะ แต่จังหวะมันอยู่ใกล้เคียงกัน เราก็ตามฮอดไทยพี่น้อง ได้เกือบพอแสนว่าซั่น โอ้โชคดีคัก ลูกหลานมันถืกซุคนพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ายายเอาไว้ก็ซื้อไว้เลยเพิ่นว่าซื้อไทยไว้เลย ตามไว้ก่อนเดี๋ยวลืมแล้วว่ามันโดน ไทยออกมาสามสองว่าได้กันทุกคนเอาโลดพี่น้องโอ้ยบ่หมานแต่บ่าวเชียงคานนี่แล้ว คนบ่ค่อยมีทุนพี่น้องก็ บ่ค่อยได้ตามคือเขาดอก ก็ไปหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เพื่อ เอฟ ซี มันพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องทำคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วเราก็ต้องพิจารณานำกันครับพี่น้องเนาะ สิเข้าหรือบ่เข้าผมเองก็บ่ฮู้คือกัน เพียงแต่ว่าเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งว่าเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ เลขธูปยายเพิ่นแต่ว่าเข้าแทบทุกงวดครับพี่น้องเนาะ เพราะว่ายายเพิ่นขอเฉพาะวันพระ แล้วก็ตามไป จนฮอดวันพระหน้า ขอมื้อนี้ตามไปฮอดวันพระหน้าบ่ได้พี่น้องยายเราบ่ได้ทิ้งเนาะ เราสิบ่เอาของผู้อื่นจังซี่นะพี่น้องของอาจารย์ใดมาก็สร้าง ยายเราบ่เอา สิเอาแต่ของเจ้าของจนฮอดวันพระหน้า ก็ยังดีอยู่พี่น้อง ยายเรา ยังใจดีให้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี หรือพี่น้องเขาเนาะ เราใจดี ให้เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องเขาเบิ่งเนาะ ขอขอบคุณยายหลายๆเด้อที่มีน้ำจิตน้ำใจ ให้บ่าวเชียงคานเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้เฮ็ดคลิปแล้วก็ให้เงินใส่พร้อมพี่น้องโอ้ใจดีหลาย รอบนี้เราให้ใส่ห้าร้อยพี่น้อง เพราะว่าสามสองเขาตรงๆเนาะเขารัฐบาลไทย ขอลาวแต่ว่าเราตามฮอดไทยพี่น้องเพราะว่าช่วงมันก่อนสิฮอดวันพระมันก็ฮอดไทยก่อนเนาะฮอดฮอดวันพระมันก็ไปไทยก่อนพี่น้องเราก็เลยตามจนฮอดไทยเราก็โชคดีไปพี่น้องเฮาวันนี้ไงปังปังสามตัวเด้อเลขธูปยายเดี๋ยวตีให้แม่นๆตรงๆเลยเพื่อ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานเพื่อยายมันจะได้มีเงินมีทองใส่อีกเนาะเลขที่สามก็โผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะกำลังโผล่ขึ้นมาตามเบิงน่าสิแม่นศูนย์พี่น้องเนาะน่าสิแม่นศูนย์ตามสายตาบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเนาะน่าสิแม่นศูนย์แปดหกศูนย์น่าสิแม่นล่ะพี่น้องเนาะตามสายตาเด้อพี่น้องอ่านก่อนไม่ว่าท่านเมิดเราก็รอให้ไม่เมิดก่อนเนาะพี่น้องแต่ว่าศูนย์แน่นอนล่ะผมว่าเนาะพี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องเลขธูปยายเพิ่นสิขอเฉพาะวันพระเท่านั้นพี่น้องเนาะขอวันพระนี่แล้วโจดฮอดวันพระหน้าบ่ได้พี่น้องสิได้ขอใหม่เนาะยายเพิ่นสิขอเฉพาะวันพระเท่านั้นพี่น้องเลขธูปยายเพิ่นเนาะงวดที่ผ่านมาสามสองเข้ารัฐบาลไทยตรงๆพี่น้องเนาะถือว่ายายโชคดีเกือบพอแสนพี่น้องเนาะเราก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ดีตัวที่สามน่าสิแม่นศูนย์ผมว่าเนาะพี่น้องหรือเก่าอ่ะเบิ่งเอาเองครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็ต้องพิจารณาญาณนำกันเนาะพี่น้องก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเฮาขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานล่ะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้เนาะสรุปตัวเลขพี่น้องเนาะแปดหกศูนย์ครับพี่น้องสรุปตัวเลขแปดหกศูนย์อีหลีนะพี่น้องเนาะแปดหกศูนย์เนาะพี่น้องให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนเนาะมื้อนี้เลขธูปยายให้เขาสามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนเนาะพี่น้องเฮา